ตำรวจร่วมมูลนิธิเมาไม่ขับเปิดตัวโครงการอาสาตาจราจร มอบรางวัลแก่ผู้บันทึกภาพการกระทำผิดจราจร พบรอบ สิบ วัน จับกุมผู้ฝ่าฝืนได้ สามหมื่น กว่าราย เตรียมต่อยอด เจ็ด วันอันตรายปีใหม่ มอบรางวัลพิเศษ เจ็ด คลิป เจ็ดหมื่น บาท เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจร สจรตร พร้อมด้วยพลตำรวจโทปรีชาเจริญสหายานนท์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้แทนคณะทำงานเสริมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนจากคลิปวิดีโอของวุฒิสภา นายแพทย์แท้จริงสิริพานิช เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ ผู้แทนสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด และสถานีวิทยุจสร้อย ร่วมแถลงผลการระดมบังคับใช้กฎหมายจราจรเข้มข้น และเปิดโครงการอาสาตาจราจร โดยมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับผู้ส่งภาพหลักฐานที่ได้รับการคัดเลือกทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีอยากเห็นการจัดระเบียบการจราจรที่ดีขึ้นเพื่อสร้างความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์กำหนดมาตรการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ขับขี่ที่ฝ่าฝืนกฎหมายและเป็นอันตรายต่อผู้อื่นโดยเน้นกวดขันจับกุมผู้กระทำผิดในสี่ข้อหาสำคัญได้แก่ หนึ่ง ขับรถย้อนสอน สอง ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร สาม ขับรถจักรยานยนต์บนทางเท้า สี่ ขับรถโดยประมาทหรือหวาดเสียว และหากพฤติการการกระทำผิดตามข้อหาดังกล่าว มีลักษณะที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน หรือประชาชนทั่วไป จะมีการดำเนินคดีเพิ่มในข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท และต้องยื่นฟ้องผู้กระทำผิดต่อศาล พร้อมทั้งมีคำร้องขอให้ศาลริบของกลาง ทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่า สจรตรได้เริ่มมาตรการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยกำหนดให้มีการระดมการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นครั้งแรกในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบ วัน สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้จำนวนมาก รวมผลการดำเนินการทั้ง สี่ ข้อหาจับกุมรวมทั้งสิ้น สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ราย แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ทั่วไป สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบห้า ราย รถจักรยานยนต์เดลิเวอรี่ สี่พ พันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย และรถจักรยานยนต์สาธารณะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย นอกจากนี้ยังมีการดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยอีก ห้าสิบสี่ ราย ทั้งนี้ สจรตร ได้ร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ สวพเก้าหนึ่ง และจสร้อย ในการทำโครงการอาสาตาจราจร โดยมีวัตถุประสงค์ที่ให้ประชาชนร่วมกันทำหน้าที่พลเมืองดี ในการตรวจตราการกระทำผิดกฎหมายจราจร โดยเปิดช่องทางให้ประชาชนส่งคลิปจากกล้องหน้ารถหรือคลิปจากโทรศัพท์มือถือที่บันทึกเหตุการณ์การทำผิดกฎหมายจราจรที่สำคัญ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชนโดยส่วนรวม ส่งคลิปมายัง สี่ ช่องทาง ได้แก่ ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร สถานีวิทยุสวพเก้าหนึ่ง จสร้อย และเพจมูลนิธิเมาไม่ขับ โดยสจตร จะรวบรวมข้อมูลส่งต่อไปยังสถานีตำรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป